สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การ cast เกม SniperEliteV ทู นะครับ เย้ เราไปเล่นกันเลยดีกว่า แหมผมก็เล่นได้ไปนิดหน่อยแล้วนะครับ แหม แต่ก็เรามาเริ่มเล่นใหม่กันดีกว่า เฮ้ย ไปลุยกันเลย
Major General Hans von Eisenberg was negotiating in secret for safe passage for his team.
ภารกิจของเรานะครับ คือการต้องฆ่านายพลนะครับ ซึ่งเราได้รับข่าวมาว่ามันนาย พลจะไปพบกับไอ้หมอนี่
Five of the V two program's top men.
นะครับ
He was meeting his Russian handler at the Brandenburg
แหมเรามาลุยกันเลยดีกว่า มันก็เริ่มแรกนะครับ ด่านแรกเราก็จะสอนให้เราเอ่อหมุนซ้ายหมุนขวานะครับแหมเป็นการเคลื่อนไหวตามตามปกติของเกมทั่วไปนะครับ แล้วกด B ครับ เป็นการใช้กล้องส่องทางไกล ใช้สโคเมาส์ขึ้นลงนะครับ เป็นการซูม เอ๊ะ แค่อาบน้ำเปล่าวะ อื้อหืออาบน้ำไม่ได้หรอกไฟลุกขนาดนี้สงสัยแม่งปิ้งไก่กันแน่ๆเลย ดูจากการชำนาญในการใช้กล้องส่องทางไกลแล้ว สงสัย sniper ของเรานี่อาชีพเก่านี่ถ้ำมองแน่ๆ ต่อไปก็เป็นการสอนในการเดินและวิ่งนะครับ กด W A S D ธรรมดาก็เป็นการเดินธรรมดานะครับ เหมือนวิ่งวิ่งยาวๆมากกว่าครับ แล้วก็กดชิปค้างครับ จะเป็นการวิ่ง แต่ก็ยิ่งวิ่งมากครับ การเต้นหัวใจยิ่งเต้นแรงนะครับ ซึ่งจะมีผลในการกั้นหายใจของเราในการใช้ sniper ปืนไรเฟิลนั่นแหละครับ ยิง ซึ่งจะทำให้การกั้นหายใจใช้ไม่ได้นะครับ นี่ก็จะเป็นการสอนใช้ trip mine trip mine คืออะไร หลายคนอาจจะสงสัยมันก็คือระเบิดนะครับ ระเบิดกับดักนั่นเองครับ ไม่รู้แปลถูกหรือเปล่า มีไว้ดักให้ชาวบ้านนะครับ มาลื่นหัวแตก อืม แต่ผมว่าคงไม่ลื่นหัวแตกครับ สงสัยจะขาขาดเลย แล้วก็นี่ก็เป็นการสอนให้เห็นไหมครับ ทหารราบอยู่ข้างหน้า เราก็ต้องหลบครับ แล้วค่อยเดินย่องๆไปเพื่อให้พ้นจากสายตาของมันนะครับ แหม เป็นทหารที่สายตาสั้นจริงๆ แต่สันหลังยาวสุดๆเลย
Ist deine Frau aus Berlin rausgekommen?
ผมว่านี่สงสัยผมได้รับว่าจ้างมาจากเมียนายพลแน่ๆเลย ไม่งั้นนายพลท่านนายพลคงไม่ตาย สงสัยท่านนายพลคนนี้มีกิ๊กบ่อยแน่ๆเลยครับ โดนเก็บ แต่ไม่รู้เหมือนกันครับ จ้างผมนี่ แล้วทำไมไม่ฆ่ากันตั้งแต่อยู่บ้านวะ เดือดร้อนชาวบ้านชิบเป๋งเลย จากจุดนี้ก็ต้องใช้ก้อนหินนะครับ ล่อมัน ทหารราบไม่รู้ทหารราบแม่งโง่กับหมาหรือเปล่าครับ แม่งล่อแค่นี้ก็เสือกตามเสียงไป What is What was that? Oh yeah ตามไปตามไป สายตาแย่แต่สันหลังยาว เสือกหูดีซะงั้นน่ะ โอ้โห เป็นทหารได้ไงวะเนี่ย ต่อไปก็เป็นสอนให้คานต่ำนะครับ กด C ค้างนะครับ แล้วคานไปเลยครับ เห็นคานอย่างนี้แล้วนึกถึงรอดอมากๆเลยนะครับ แหม เคลื่อนที่ด้วยวิธีการโผล่นะครับ แหม ผู้ฝึกชอบสั่งครับ เคลื่อนที่ด้วยวิธีการโผล่ สิบเมตร ไป กูวิ่งไปได้สามเมตรให้กูหมอบ และพื้นนี่มึงก็ไม่ได้มีหญ้าเลยนะ มีแต่หินแหลมๆขาว กระแทกไปจุกไข่ชี้เป๋งอ่ะ ต่อไปก็เป็นการเข้าที่กำบังนะครับ เห็นไหมครับ สูบบุหรี่ครับ ไม่ไม่รักโลกเลยนะครับ รักตัวเองก็ไม่รัก คนรอบข้างรังเกียจนะเนี่ย อย่าทำร้ายคนอื่นได้ไหมอืมก่อนมึงจะทำร้ายกู กูทำร้ายมึงก่อนละกัน headshot อืม แล้วเราก็ มันให้ใช้ landmine ไม่รู้ อันนี้ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันให้ใช้ทำอะไร มันให้ใช้ผมก็ต้องใช้อะครับ แล้วก็ลุยกันเลยดีกว่า เย่ ตึ๊ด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 อ่า เรามาจุดนัดพบที่ท่านนายพลพบกับไอแว่นนั่นแล้วนะครับ แหม่ สุดยอดจริงๆ แหม่ความรู้สึกเหมือนท่านนายพลมาตลาดไงไม่รู้ประตูเนี่ย แล้วระดับท่านนายพลครับ ไม่มีขับรถเองอยู่แล้วครับ แม่งให้ชาวบ้านขับรถให้ครับ ไม่รู้ท่านนายพลจะขี้เกียจไปไหนครับ ขนาดเปิดประตูครับ ยังให้ทหารชั้นผู้น้อยมาเปิดให้ ตกลงท่านนายพลนี่ มึงยิ่งใหญ่หรือมึง
Von Eisenberg was punctual and made no effort to hide his ugly face.
พิการวะเนี่ย อื มแม่งเท่เท่แม่ยืนซะเท่เออทำทรงเหลียวมอง โอ้ย สัสเอ้ย
Neither did his Russian contact.
รอยแผลนั่นไม่ใช่รอยแผลจากสงครามนะครับ ผมว่าสงสัยโดนเมียข่วนแน่ๆ ผมว่าเมียท่านนายพลนี่เป็นวูล์ฟเวอรีนแน่ๆเลยเนี่ย นะก็มีการพูดคุยกับไอ้แว่นหน่อย นิดหน่อยนะครับ
I had a clear shot.
อืม แต่เราต้องฆ่าไอ้นาย
The slightest pressure on the trigger, and it was good night, Major General.
พลครับไอ้แว่น ไม่สนใจครับ
Just a question of choosing my moment.
เด็ดท่านเด็ดหัวท่านนายพล อย่างเดียวครับ
The square was well sheltered, so there was no wind to worry about.
นี่ครับ ด้านซ้ายนะครับเป็นการเต้นของหัวใจครับ ยิ่งเต้น ช้าเท่าไหร่เราสามารถ
I had to aim one notch above the target to compensate for bullet drop.
กั้นหายใจได้นะครับ ทำให้เรา การ ยิง
I controlled my breathing to steady my aim,
ไรเฟิล นะครับ จะนิ่งขึ้นครับ
and then shoot.
นี่ครับ การหายใจ ยิงข้างหลัง เขารู้ถึงหัวใจหรือเปล่า ไปเลย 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 ไปไหมถึงไหม สแกนให้กูดูไหม หัวใจไหม หัวใจไหมเอ้ย แม่งโดนปอด โอ้โดนปอดยังตายอ่ะ ไปแล้วไปแล้วภารกิจสำเร็จแล้ว มันเห็นเราแล้ว ไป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  ชึบ โอ้มีคนเนี่ย man down man down เอ้ย ระเบิด อ๋อ นั่นคือระเบิดติด นั่นคือระเบิดแปะแล้ววะ โอ้โห เพิ่งรู้เนี่ย นิ่งๆสิเว้ย นิ่งๆสิเว้ยเอ้ยเชี่ยเอ้ย โอ้ย จะคานทำไมเล่า ไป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 ภารกิจสำเร็จแล้วรีบเพนรีบเพนรีบเพนเดี๋ยวโดนล้อม ไม่เพิ่งรู้เนี่ยว่า landmine คือระเบิดแปะ ไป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  รีบไปรีบไปรีบไปฟึ้มโอ้โหโอ้ยอะไรวะรีบไปดีกว่า แหม่เซียนจริงๆนะครับโอ้โหเล่นเป็นสิบรอบแล้วนะครับ กว่าจะมาคิดมีความรู้สึกว่าจะอยากจะมา cast นะครับอือหือทำไมกูมีความรู้สึกช้าอย่างนี้ ตึ๊ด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 อ้าวนั่นรถอะไรรถส่งหมูครับแม่รถส่งหมูมาในสนามรบด้วย เราพักนิดหน่อยนะครับเพื่อให้การเต้นหัวใจเราช้าลงนิดนึง เราจะการหายใจยิงกันนะครับ ยิงเข้าไปที่ถังน้ำมัน เออเจ็บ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 พร้อมไหม ครับมันเห็นเงาครับแหมคิดถึงคิดถึงเกม Splinter Cell มากครับเป็นเงาอย่างเงี้ย มันอยู่ไหนกันวะ ไม่เห็นกูเหรอไงวะเนี่ยเข้ามาสิ เฮ้ยเดินเสียวเฉียวไป ไป เฮ้ย มันเอารถถังยิงกูเหรอวะ เฮ้ยคือหัวตะกูแท้ เดี๋ยวเดี๋ยว ไหนอยู่ไหนอุ้ยเฮียระเบิดหรือเปล่าวะน่ะโอ้ยแม่งเลย อีชิชิชิจะตายแล้วจะตายแล้ว เฉยเฉย อยู่ไหนของมันวะ ไปดีกว่าไปดีกว่าไปไปไปวิ่ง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  ความรู้สึกมีใครส่องไรเฟิลจากกูจากข้างบนไงวะโอ้ยโอ้ยส่องจริงด้วย หลบก่อนครับ อยู่ไหนวะ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นหน้าต่างบ้านได้ไหมครับไปไหนแล้ววะ อีเข้ากระบาลมึงแก้ปวดหัวด้วยมึงมียาเม็ดมาส่ง ใครจะแก้ปวดหัวไหม เดี๋ยวไอ้เฮียนี่ อีแก้ปวดหัวไปอีกสอง แก้อะไรกับเขาไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนกระสุนมา กูรอได้กูรอได้แก้ปวดหัวไปสาม อีเฮียแม่งชอบรังแกกูไอ้พวกเคไอ้พวกเวน โอ้ยรีบๆไอ้ sniper เปล่าวะน่ะ sniper นี่ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกับไอ้นี่ตั้งใจเย็นก่อนนะการหายใจนิดนึง อ๋อหัวใจเต้นเร็วหัวใจเต้นเร็วตื่นเต้นตื่นเต้นโดนล้อม กูก็เป็น sniper ที่เก่งนี่เก่งกับเจสันบอร์นอีกแล้วนี่ เอ้ยไม่รู้เข้าตรงไหนว่าไม่สแกนให้กูดูเลย เออ กูเจ็บมึงรู้ไหมเนี่ย กูเจ็บมึงรู้ไหมเนี่ย เข้าแก้มเลยมึง อืม วุฒิศักดิ์ช่วยมึงก็ไม่ได้แล้วตอนเนี้ยเนี่ย ตีเขาที่กำบังยิงหัวไหล่มึงยังตายว่าปืนกูโหดไปไหมเนี่ย เออยิงข้างหลังทะลุถึงหัวใจ เอ๊ะ โอ้ยังเหลือ sniper ตรงนั้นนี่หว่า โอเคได้ อีแม่งเอ้ยยิงสามนัดกว่าจะตายอีเข้าหัวใจ ตัวอยู่ไหนวะอยู่นั่นเองมึงโดนโดนโดนแน่มึง นิ่งๆไว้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 โอ้ยเชี่ย ไอ้เชี่ยยังไม่โดนเชี่ย ยิงแบบไม่เล็งเลยละกันยิงแบบไม่เล็งเลยละกัน เรียบร้อยครับเสร็จสิ้นภารกิจครับ กลับบ้านเราดีกว่าเย
Von Eisenberg was dead.
้ ภารกิจสำเร็จแล้วครับฆ่าท่านนายพลแม่
I was committed now.
เราสุดยอดจริงๆครับ
Both the Russians and Germans would know I was in play.
เหมือน เป็น ลูกน้องของเจสันบอร์แล้วรู้สิทธิ์อะไรทำนองนั้นแหมคนเดียวลุยเดี่ยว
Four to go.
กับไรเฟิลเนี่ยนะมึงเทพไปไหมเย้ จบไปแล้ว mission แรกครับเย้ ขอบคุณในการรับชมนะครับ